รองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคณะรักษาความสงบแห่งชาติเปิดโครงการร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จราคาประหยัดคืนความสุขให้ประชาชนเริ่มต้น หนึ่งพัน ร้านค้าทั่วกรุงเทพมหานคร พลเอกฉัตรชัยสาลิกลยะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นประธานเปิดโครงการร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จคืนความสุขทุกจานให้ประชาชนหรือหนูณิชย์พาชิมที่ร้านอาหารนายอูข้าวแกงสามย่านซึ่งเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการร้านอาหารราคาถูกดีอร่อยสะอาดเพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในราคาเมนูละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทจำนวน สิบ เมนู โดยรายการอาหาร สิบ เมนูประกอบด้วยข้าวไข่เจียวข้าวราดแกงข้าวไข่พะโล้ข้าวขาหมูข้าวกะเพราข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊วขนมจีนน้ำยาและขนมจีนแกงไก่เพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนในการบริโภคอาหารปรุงสำเร็จตั้งเป้าระยะแรกมีร้านอาหารปรุงสำเร็จเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งพัน ร้านค้าทั่วกรุงเทพมหานครล่าสุดมีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการแล้ว หกร้อยยี่สิบแปด ร้านค้าส่วนในระยะที่สองจะเร่งผลักดันให้ร้านค้าในต่างจังหวัดเข้าร่วมโครงการประมาณต้นเดือนกันยายนเชื่อว่าโครงการดังกล่าวจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนได้ถึงร้อยละยี่สิบ สำหรับร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการกระทรวงพาณิชย์จะช่วยเหลือเรื่องวัตถุดิบในราคาพิเศษทั้งข้าวสารน้ำตาลทรายน้ำมันพืชเครื่องปรุงรสและปัจจัยการผลิตอื่นที่จำเป็นขณะที่ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายยืนยันจะจำหน่ายให้ในราคาพิเศษเพื่อลดต้นทุนให้กับร้านค้า ทั้งนี้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับป้ายสัญลักษณ์หนูณิชย์พาชิมเพื่อเป็นจุดสังเกตให้กับประชาชน